สวัสดีครับอยู่กับวิถีเกษตรคนเอามันครับ วันนี้พามาดูทีเด็ดหนองสะแกครับ ของ พี เอ็ม นะครับ มาดูเครื่องครับ เครื่องเป็นของ Isuzu แปดแปดนะครับ เทอร์โบนี่แกมาใส่เอาเองครับ โอ้ รถซิ่งครับสติ๊กเกอร์เพียบครับ แหมท่อแกเพิ่งซื้อมาครับ นี่สามพันครับ ซักเฮดเดอร์นะครับ ออกสองทางครับ ออกตรงนี้หนึ่งแล้วก็เทิงแฝดสามอีกหนึ่ง ใส่ยางแปดสองห้าครับทั้งหน้าทั้งหลัง บางฝุ่นแก ช่วงนี้ไม่มีอ้อยแล้วนะครับลานนี่โล่งอะ ใครมาก็รอแป๊บเดียวครับได้ลง พีเอ็มใส่จักตันนี่ เจ็ดตัน ประมาณเจ็ดตัน ใส่ประมาณเจ็ดตัน นี่เป็นเกียร์กลาง เฟืองท้ายของอะไรครับนี่ โอ้เฟืองท้าย ของ Hino เอฟ ซี นะครับโอ้แต่ว่าเยิ่มแล้วนะนี่ เบรกซาลาเปาครับ เนี่ยทีเด็ดหนองสแกครับคันนี้ สวยๆเลยครับ ดูด้านหน้าแกครับ กระจกนาซา ไฟมีราวเดียวครับ